สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถไถ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ มานำเสนอหนึ่งคันครับตัวนี้เป็น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับติดท่อซิ่งให้ด้วยนะครับนะ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทมีใบมีดดันหน้าแล้วก็มีผานสามด้านหลังให้หนึ่งพวงครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับยังต่อรองได้ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกครับมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยนะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เจ็ดครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่าสองร้อยห้าสิบคันครับ ครับ ลูกค้ามานะครับนะเดี๋ยวรีวิวก่อนครับสตาร์ทเราลองขับดูครับสตาร์ทเลย ครับถูกชอบเช่นเดียวครับคันนี้ครับ ด้านหน้าครับ ด้านหลังไวครับด้านหน้าก็ไวเช่นเดียวครับไปเลย สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับคันนี้ครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ยังต่อรองได้ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทนะครับคันนี้ครับไม่ซื้อไม่หายว่าอะไรกินข้าวปลาก่อนกลับบ้านนะ ระวังรถเขาด้วยนะครับถอยยาวมา ตอนนี้รีวิวไม่ได้เต็มที่ครับมีรถลูกค้ามาจอดอยู่นี่นะ เดี๋ยวหน้าไปครับ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับคันนี้ครับโอเคทริปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ